สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง <coughs> อ่ะ ตอนนี้ก็ทีมงาน รถกระบะนะครับ เดินทางมาก่อน เดินทางมาหอดก่อนทีมงานรถตู้นะครับ พี่น้องก็มีช่างแต่งหน้าแองจี้ผู้ติดตามครูหมอนอิงครับแล้วก็ พ่อฮัก บาวอีสานบ้านหนองบัวครับแอดมินเพจปลอมดูดอย่างเดียวครับ บ่หมอกับบ่าวอีสานครับ เบิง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 โดเบิงโดครับ เบิงโดเบิงโดเบิงโด เบิงโดเบิงโดเบิงโด
ขอไปนอนร้อยคนน่ะขอไปนอนร้อย
ไปนอนเลย
เบิง เบิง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 
นอนแล้วสุดทางแหม่คนนี้น่ะ
โดโอ้ย
บักเนาะ
<laughs>
ไอ้บ้าแม่นอนมาสุดทางแหม่ เห็นรถนอนไหนแล้ว
คือคือขึ้นรถขึ้นขึ้นรถได้นี่นอนเลย
แม่หมอลานเอนเตอร์เทนพี่แองจี้จนโอ้จนคอจะแตกหมดแล้ว
คือบ่ให้
เที่ยวนาต้องนอนข้างหลังเด้อ
คือบ่บอกเพื่อนไปนอนกระบะ
เพิ่นเจ้าตื่นเจ้าก็บ่ได้เบิ่งทางซอยเพิ่น พี่แองจี้ถามเบา ห่วยบ่นั่นน่ะแบบพยายามชวน entertain เจ้าของเลยเด้พี่แองจี้เบาห่วยบ่น่ะ
บ่อยากให้ง่วง
มิด ตอบว่าหยังเขาก็เลยว่าเอาไอ้เบาเจ้าก็เว้าน้ำเพิ่นแหน่มันขับรถเพิ่นอยากมีหมู่เว้าสันดอก ขับกล้วยว่าซั่นโอ๊ย
ขอไปนอน
ชวนแท้
ขอไปนอน
ก็เลยว่านอนเจ้านอนจ้าทุกคนสิอยู่กันเองดอก
ไปเลย
ตั้งเงินบ่ชุมดูห้องกากากเอ้าเอ้าคน
ก่อน
ไอ้ตูน
คนสู้
เอาคุณบอกว่าขับรถมานั่น
ไอ้ ก้น ไล่สดพร้อม
ไล่สด
ไปสดพร้อม
คือบ่เอากล้องไปจ่อ
พร้อม
โอ้ยมาจอมาจอกันได้ยิน
โอ้ ย เพิ่นถามหอนได้ไล่สดว่าผู้ใดกลคู่หมอนกลติเพราะว่าพี่ใหญ่จี้ขับรถเด้คู่หมอนกลติว่าซั่นคู่หมอนกลจังได้เราอยู่กากากอยู่พี่น้อง
บ่าว นี่ละบ่าวอีสานของแท้ครับ ไปอยู่ไสบ่าวสกับ
บ้านขายของให้
บ่ว่า
มวนสวนเจ๊ห้ามวนหลายพี่น้องจ้า
บ่ว่าสินั่งรถบ่ว่าสินั่งเรือบ่ว่าสินั่งเครื่องบินบ่าวอีสานรับได้เหมือนครับ
แม่ ยกตาเนี่ยจะมาบอกว่ากินยา
กระตบดากนอนแต่ตัวบ่ซอยเบิ่งทางเนาะ
กินยาแล้วเนาะไปรีสอร์ทแล้ว
ระดับบ่าวอีสานนี่ถ้าถ้าเพิ่นบ่ได้นอนนี่คือร่างกายเพิ่นสิจ่อยทันทีครับ เพิ่นต้องได้นอน
ขับรถจังไหนจะบ่มีเสียงเอา
ขับรถจนคอแหบคอนี่เบิด
ขับรถมาจังไหนจะบ่มีเสียงเอา
ขับรถจนมัน งงมาก
คุณจะฟ้อง
ปวดหัวเลยโทรศัพท์เบิดสามรอบแบต งงอีหลีงงมาก
เปิดคอนเสิร์ตในเชียงคานของศรีสะเกษงาน
ทักไอ้ทักถามบ่าวอีสานตั้งแต่ตีสองฮอดฮอดไสแล้วบ่าวจนเท่าเดี๋ยวนี้ยังบ่ตอบอยู่
นะ
เราก็บอกตอบ
นั่น
โอ้ยวันเปิดโทรศัพท์
นั่นว่าแล้ว
มาแล้วผู้ใดโทรหาผู้ใดโทร
เออผู้ใดทักหาผู้ใดทักหาผู้เปิด
บ่
โทรศัพท์ดังติ้งนิ่งติ้งนิ่งอยู่
ของ
พอบ่เห็นตอบกะพอบ่เห็นตอบเห็นในไลฟ์สดโอ้ยบ่าวก็คือสิหลับอยู่นั่นล่ะ <laughs> คือสิบ่ตื่นดอก
เนาะ เสียง เสียงโทรศัพท์ผู้ใดเพิ่นว่าคอพี่หมอนบ่เพิ่นว่า
เออ
ของพี่หมอนจังเด็กนอนอยู่ไอ้บ้าวรับสายแน่ เสียงโทรศัพท์ไอ้บอก แล้วก็มารับได้แล้วก็นอนต่อโอ๊ย มันจะตบดาบนอนอีกอยู่
บ่แม่นแล้วได้นั่งรถแล้วง่วง
บ่กินยาเข้าไปคือหรอก
แล้วกินยาแล้วบ่สบาย
โอ้
แต่ว่า
เป็น
ขั้นเขียวนะเพราะว่าเราตื่นอยู่เราก็บ่บอกทางซอยกูนะ
แค่หญิงเป็นคนจัดยาเอง
ลดความอ้วนนะแม่นบ่น่ะ
น้ำหนักลดสามสี่โลอยู่ดิ
ปาดมาอยู่นี่คือสีน้ำหนักเลย
น่ะ บ่เบิ่งเบิ่งเบิ่งหูนะว่าพุงก็ลดลง
เดี๋ยวอันนั้นน้ำอันนั้นมาอยู่นี่น้ำหนักลงแต่อันนี้ตั้งแต่เขามาน้ำหนักขึ้นเจ็ดโลแล้ว
ดีดี
จะเอาไหนมาอ้วนยังบ่รู้จะของอยู่
แต่ว่าก็บ่บ่บ่อ้วนกว่าเก่าได้จ้ะ
บอ
บ่ก็สิขึ้นไปเรื่อยๆซ้ำบ่าวอีสานนั่นล่ะ
น้ำหนักน้อยแล้วก็ผมก็
ยาวเอาแต่ลูกสู้มัน
ขึ้นไปซ้ำบ่าวอีสานแล้ว
ตั้งนอนตั้งเสือพี่แองจี้ไว้
มันอยู่ในห้องเก็บไปไว้ในห้อง
เห็นบ่
เสียรถโอเค น่าจะกินได้
ไปหอบมันมีเสียงกันยังหัวอยู่
นี่รถ
ว่าเอ้า
อ่ะกลับมาเดิน
ผู้ใดว่ามีหมอนก็ โดนเติบได้เพราะว่าก็ว่ามีในนั้นแล้ว
เดินทางมาถึงแล้วนะครับ พี่น้องสำหรับ
มันไม่เห็นอยู่นี่เอ้า
ในป่าแต่ไม่ชอบ
หมอนกับเสื้อแขนยาวไป
ทีมงานรถ
ขึ้น
ได้สิ
กระบะครับ
ข้าง
ของพี่แอง
ว่า
ข้างรถกระบะแล้วก็ผมก็ค้าค้าไปกับไปวน
จี้แต่พี่หมอนเป็นผู้ออกมาวางไว้
เปิดไปก็ว่าอยู่เลยเนาะว่า
มือนั่นว่าเสียวขึ้นรถ
ขา
ลืมหยังบอ
เสียว
ข้าง
ลืมหยังบอ
ขา
เสียวขึ้นรถดำ
เขาข้าง
รถดำเพราะให้มีกุญแจตอนนั้นพี่หมอนก็ว่าง
ส่วน ส่วนรถ
ก็เลย
อยู่เนาะ
ตู้แล้วก็ผมก็
ว่างนี่
แล้วมันบ่เป็นของเจ้าของไงก็เลยอ๋อ
ขาไปไปถึงด้านขากลับ
บ่ค่อยสนใจ
วนมาข้างแล้วก็
ไม่ลืมไป
โดไปโดไปซองหาครับเอ้าคือเห็นแต่เอื้อยหมอนคือ
เอาบอก โด
คือเห็นแต่เอื้อยหมอนแล้วเอื้อยอุ๋งอิงไปไสโดว่าไปซองหานำรถ
โด รถตู้เด้
อ่า
รถตู้บักลามาไป
น้ำหนัก
รถตู้มาตั้นมา ตัวกูแล้วโดวะ
เออ เห็นคู่หมอนเห็นเห็นคู่หมอนจังไดเอื้อยก็ต้องมาละโดวะ
พูด
รถตู้แม่ลูก รถตู้น่ะ
เออ บ่เห็นลงจากรถจักเทื่อ
ขาวขาวสีคือบักลูกกิ๊กนี่แม่รถตู้ รู้เรื่องปะนี่
<laughs> บ่เห็นลงจากรถจักเทื่อ
รู้เรื่อง
แล่นซองหานำรถครับโด
ขา
ไม่รู้เรื่องเลยโดไม่รู้เรื่อง
ขาไปส้มสนุกไปหลงป่า
รอรถตู้ก่อน
ลงปลาใส่
ไปหลงป่าอ้อย
<laughs>
ตอนเขาเชียงคาน ไปหลง
ขากลับรถตู้ลง
มองใดเหรอ มองอหย่างวะ มองอำเภออหย่างวะสักอย่างนี่ล่ะ ก่อนสิเขาเชียงคานนี่
มันจำได้เลยไหม
เดี๋ยวสตาร์ทไว้ก่อนก็ได้
ขากลับออกมานี่ รถตู้หลงว่าติ
ขากลับออกมารถตู้หลง
<laughs>
รถตู้กับเสียรถหลง
รถตู้ก็เสียนอนลง
แล่นนำกันสองรองเลย
บ่ได้บ่แม่นรถตู้กับเสียโนนรถตู้กับรถตู้
อ่า
รถตู้ก็รถตู้เสียนอน
เพราะว่าพอนนก็เป็นรถตู้แล้ว
อ่ารถตู้รถตู้รถตู้หลงหลงคู
แม่ ไปหลงป่าเองที่นี่
ขาไปให้
ขนาดออกมาก่อนเฮ้าได้นั่น
ขาไปเข้าเข้าเข้าหลงเนาะ ขาไปเข้าหลงป๊อดจัดทางเปรียวกับเปรียว
ขาไปเฮ้าหลงครับ เปรียวแบบ
พี่
นี่
เปรียว
ข่อยบ่
แต่ปลา
แห้ง
ได้ลงน้ำซุปเจ้าเด้อขาไป
พี่ดิ
แบบ
คือ
แต่แล้วเพิ่นนอนแหม่
การเฮ้าหลับเนาะ
คือบ่ให้
ขาไปเพิ่นนอนแหม่
คือบ่ให้บ่าวอีสานไปถามหมู่เพิ่นแถวนั้น
อุ้ย อุ้ยมันบ่มี
เอาบ่มีบ่
มันบ่มี
บ่เห็นว่าเป็นป่าอ้อยเพื่อหมู่เพิ่นอยู่แถว
มันบ่มี
เผาเผาบ่าวอย่างเดียวเลยคลิปนี้บ่มีหยังมีแต่เผาบ่าว
คลิปนี้เอาบอมาเผาโดยเฉพาะ ตั้งแต่ขึ้น
เป็น
ตั้งแต่ขึ้นรถมาจนหอดเฮือน
แห่งแต่จอย แห่งแต่จอยแห่งแต่เผา
ห่างไปห่างจากบ้านสิบกิโลคือว่าลงรถกลับบ้านเนาะ สิบกิโลได้ไหม
ข้างบ้าน
เราคือมาบอกสิพี่ทรงอยู่บ้าน
บ่ลงบ้านบ่ได้ดอก
บ่ก็บ่บ่ไอ้ให้ไปขนรถอยู่หน้าเซเว่นรถเพิ่นอยู่หน้าเซเว่นน่ะขนไป
กันนาลาหนูบอกว่า
อันนี้แน่ บ่แม่นมันไหม้กรอบเบิดแล้วบ่ปะนี่
หนูบอกว่ามีคนอยู่หานบอเอากุญแจไปให้เขาเจเขาจะได้ขับกลับบ้านว่า
อ่า
ไปจอดตากแดดตากลมไปอยู่
บ่าว จักยังบ่ดอก
ยัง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 
ยังอยู่บ่
เมื่อวานพอโทรมาอยู่ว่าบ่มีกุญแจสำรองนี่เอาพาไปคุ้มใบแล้ว
เออ
รถมอเตอร์ไซค์
โอ้ย บ่บอกน้ำเจ้าดอกข่อยเมีย
ค่ะ เรียบร้อยจ้า
เออ
ข่อยเมียหลาย
มา
บอกกับไอ้เนี่ย
บัว คนหนองบัวลำพูอีหยังบ่ฮู้จักฮอดทางกลับบ้าน
<laughs> อยู่แต่เทิงเขาสั่นล่ะ
ฮอดเขื่อนอุบลรัตน์ ที่นี่ชุมแพหรือเปล่าวะสันวาย ประตูเขื่อนอยู่นั่น เรียกความเป็นบ้านเฮาแม่อ้ายเนาะจัง
มาบนต้นใดจนบ่มีเสียง
โอ้ย
นั่งรถมาเนี่ยก็เสียงแหบๆมาสั่น
อ่ะ
ละศูนย์หลาย
ก็ถือว่าคลิปนี้ถือว่าเผาเบาครับเผาเบา
แล้วขี่รถ ขับรถไปฮอด
เนี่ยขอบคุณทุกกำลังใจครับ
แยกหนองบัวลำพูที่นี่ที่ไหนมาสัตว์
ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง
ฮัลโหล
เอฟ ซี ครับ
นี่หนองบัวลำพูบ้านเราไง บ้านเราโย่
ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เลยพี่
โย่
บ้านเรา
น้องฝากเบิ่งโฆษณานำครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี่แหละครับ
เจ้านี่ต้องกลับไปเรียนแผนที่หนองบัวลำพูใหม่
สวัส ดีครับ
บ่ผ่าน
เสียง